สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนทำอะไรกันก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกๆวันนี้นะคะ หลายๆกิจการหลายๆพื้นที่หลายๆสถานที่นะคะ จากข่าวที่ได้ดูเนี่ย มีเรื่องราวที่เศร้าสลด น่ากลัว ต้องระมัดระวังตัวกัน ต้องทำให้ทุกคนหลายๆคนเนี่ย มีความเครียดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ อยากให้ทำช่วงเวลานะคะ ให้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายบ้างนะคะ โป๊ดก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะทุกคน โป๊ดจะพยายามพูดให้คุณรู้เรื่องนะคะ โป๊ดเห็นวิดีโอสั้นๆของพี่เอ็กซ์เนี่ย แล้วก็นึกเอ็นดูนะ ตลกดี เราคิดให้มันตลก เราก็มีความตลกและความสุขนะคะ เขาทุกคนที่เห็นในวิดีโอเนี่ยนะ เป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เวลางานก็ทำงานใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ แต่ละคนนี่ก็มีกิจวัตรมีภารกิจในชีวิต แตกต่างกันเยอะแยะมากมาย มีความรับผิดชอบนะคะ เหมือนเหมือนกับคุณคุณทุกคนนั่นแหละ ใครที่มีฐานะการเงินที่ดี ไม่มีความเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิต ก็มีความเครียดเรื่องอื่น ใครที่ฐานะการเงินไม่ดีเนี่ย มีค่าใช้จ่ายในชีวิตเยอะแยะมากมาย มีมรสุมเรื่องการเงิน แล้วก็ยังมีมรสุมอื่นๆมาประเดประดังมาถมเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีสิ่งที่จะต้องแก้ไขแก้ปัญหานะคะ ใครจะรู้นอกจากเราใช่ไหม เราต้องมีเวลานะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ เราไม่ได้ปล่อยปละและละเลยและทิ้งนะ เราต้องมีเวลาบางเวลาที่ปล่อยวางทุกสิ่งเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความปลอดโปร่งขึ้นมาบ้าง เพื่ออะไร เมื่อเราปล่อยวางมีความปลอดโปร่ง เราจะได้คิดแก้ปัญหา ปัญหาชีวิตของเราเนี่ยได้ไง ถ้าเราหมกมุ่นมัวแต่คิดครุ่นคิดเนี่ยนะคะ ครุ่นคิด ถึงแต่ปัญหา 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 ก็จะมีแต่ความทุกข์ ความทุกข์ ความทุกข์ ความทุกข์นะคะ โป้อะไปดูไปฟังหลายๆคนนะคะ ดูจากใน YouTube เนี่ยแหละ ก็แชร์ประสบการณ์ มีช่วงเวลาชีวิตที่ไม่ดีเลยแย่นะคะ ก็ฝ่าฟันแก้ปัญหาผ่านช่วงนั้นๆมาได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ คิดดูนะคะ เราเกิดมาแล้วทั้งทีนะ เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างน้อยสัก สองนาทีวันนี้ละกันมาดูวิดีโอ ของพี่เอ็กซ์และเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะได้รู้สึกว่า เออนะ ความทุกข์ความสุขก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ สักระยะเวลาสองนาที ดูแล้วไม่คิดอะไรเลยนะคะ อย่าคิดอคติใดๆ ไม่มีความคิดส่วนตัวต่อต้านใดๆ ให้ดูแล้วก็มีความสุขไปกับภาพที่คุณเห็นในวิดีโอนี้นะคะ หลายๆคอมเมนต์ในละครเนี่ยนะโบทดูแล้วโบทก็ อืม <laughs> คนคิดเยอะเขาก็คิดเยอะไง เขาก็มีติติงตำหนินั่นนี่นู่นเยอะแยะไปหมดนะคะ วันนี้นะคะ คุณมาฟังโบทพร่ำเพ้อพร่ำพรรณนาพูดจาไม่รู้รู้เรื่องบ้างหรือเปล่านะ ดูวิดีโอของพี่เอ็กไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย ให้ดูแล้วก็สนุกมีความสุขไปกับภาพที่คุณได้เห็นแล้วกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ